ว่าจะบ่อู้แล้วนะกี้ก็บอกว่าผู้ว่าอู้เด้อผู้ว่าอู้เด้อ วันนี้ยังไม่อยากอู้เตี่ย บังเอิญเปิ้นพาดพิงไปหน่อยก็เลยคิดว่า ต้องเอาเห็นหน่อย ที่เปิ้นอู้นั่นน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับเรื่องบุกไอ้กำแพงเชียงรายเนี่ย ผมบอกบุกตั้งเมินแล้วตั้งแต่ท่านสุเมธแล้วแล้วก็ตั้งแต่เมินมาแล้วเป็นสิบกว่าปีผมก็พยายามบอกให้บุกเนี่ย เพราะว่ามันบ่งามมันเป็นของขี้เปอ ภาษาเหนือขี้เปอนี่ท่านฟังยากนะเพราะโบราณมาขี้เปอก็คือระยำ และอาจจะมากกว่าระยำด้วยซ้ำไป ดังนั้นก็ อยากจะบอกว่าคือบุกขว้างเหีย สมัยท่านสุเมธเนาะผมก็บอกเปิ้นว่า เจ็ดร้อยห้าสิบปีเนี่ยเขาญาติยี่เนาะ เขาบุกกำแพงขว้างแล้วแปลงหมดเลยใหม่หมดผมได้ออกแบบเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผู้ว่าสุเมธไปหาผมที่วัดหลายเตีย แล้วผมถึงขั้นในการปั้น แบบ ของน้ำพุที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไว้เรียบร้อย แล้วก็เป็น หล่อด้วยทองเหลืองทั้งหมดเลยใหญ่สูงใหญ่ประมาณคนละก้า ยอดต้นไม้แค่ ใหญ่ขนาดนั้นแล้วผมดีไซน์อยากเห็นถนนจากหอนาฬิกาผมเนี่ย เดินมา เป็นทางเดินเท้า นะเขาอาจจะ ด้านห้องเหมืองก็ว่าด้านตังใดเขายังพูดเตี่ยแต่ว่าพยายามจะทำทางเดินเท้ามา แล้วก็ในถนนที่ในกลางของ เกาะกลางเนี่ยจะมีประติมากรรม เป็น movement คือแสงสีเสียงเพื่อให้มันเบื่อในการที่มันเดินแอลจากหอนาฬิกาเวลาหอนาฬิกามันตีเนี่ย เวลา เจ็ดโมงเป๊ะหอนาฬิกาตีตีเสร็จเรียบร้อยแป๊บเดียวสิบนาทีมันจบ มันหุ้ยไปไหน ปิกบ้านนอน สัตว์เล่าผ่องอย่างผ่องอันนี้เขาจะลากคือมันไปแหล่งท่องเที่ยวของเขานั่นก็คือทำให้จังหวัดเชียงรายของเขามีแหล่งหากินผลค้าขายเพิ่มขึ้นดังนั้นผมจึงจัดถนนนั่นน่ะไปสู่ที่กำแพงและยำเนี่ย โดยการที่ให้คนเนี่ยเดินใจเดินเดินปั๊บก็จะหันมูฟเมนต์ในกลางเกาะทุกเกาะจะมีประติมากรรมที่มีการเคลื่อนไหวทำให้มี แสงสีเสียงเกิดขึ้นเพื่อบ่เบื่อในช่วงระยะเวลาเดินหมอกสักร้อยเมตร สองร้อยเมตร หรือสามร้อยเมตรอิดละ มันตกใจฮะมีห่าอย่างหูออกวับวับอยู่กลาง มันก็เดินไปฮะมันก็กำลังจะอู้กันแน่งๆเฮ้อเอาหมอเนี่ย มันเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถึงที่ หน้าวัดศรีเกิดจะมีอุโมงค์ทะลุ สองฝั่งด้านฝั่งพุ่นด้วย อุโมงค์ทะลุ ในอุโมงค์ก็จะมีแสงสีเสียง ประกอบในการคนเดินเข้าไปในอุโมงค์ก็ช็อกซีนีมา เวลามันขึ้นขันไดอุโมงค์มาตายยานน้ำพุออก สว่างไสวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นกระแปงน้อยๆคล้อมห้ามคนเดินเข้ามา ลอดอุโมงค์ได้อย่างเดียว ดังนั้นในบริเวณนั้นก็จะเป็นที่นั่งเล่น สำหรับรอ นาฬิกาตีกำหนึ่ง มันก็จะวนกันที่ระหว่างสายทางเดินของซับกันไป คนจะเดินไปพอหอนาฬิกา ตีละครั้งตอนแปดโมง แล้วดังนั้นแปดโมงเสร็จมันตีละครั้งมันก็เดินปิกมาชม น้ำพุอันยิ่งใหญ่อลังการแล้วขึ้นรถที่หันปิก ปิกโรงแรม นี่คือ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะทำให้ บ้านเมืองเชียงรายของเขาเนี่ย มันเหนือกว่าทุกจังหวัด เพราะมีศักยภาพ แต่เชียงรายของเขาเนี่ยมันห่วยแตก ตรงที่ว่ามันไม่ค่อยยากอย่างที่ผมคิด เพราะมันงาม คนมันงาม มันมีบุคคลที่มีกำกึดขนาดผมเนี่ยอยู่ในในจังหวัดนี้ท่านหู้ก็ นักการเมืองทุกหลายหลายคนที่มันมีวิสัยทัศน์ ที่มันมีกำกึด มันเคยมาหาผมแล้วมันใครได้ตัวผมแม้กระทั่งประเทศจีน ประเทศจีนน่ะมันมี พวกท่องเที่ยวเนี่ย ผู้ใหญ่ของการท่องเที่ยวของมันผมไม่อยากบอกมันมาหาผมนัดปะกันที่กรุงเทพ มันบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนจีนที่อยู่ พ่อผมเนี่ยเกิดที่เท่งไห่ เกิดที่มันขุดหลักเงาผมมาจากโคตรเงาผมเป็นจีนอยู่ที่เท่งไห่ มันไปขุดเอาประวัติผมมาจากเท่งไห่เลยเตียผมเป็นจะได้มาจะได้ มันบอกว่าผมปิกประเทศจีนเถอะ เอาผมเนี่ยไปแปลงในประเทศจีน เงินมหาศาลที่จะทำให้ คือ อา อา มันห้องผมว่าชีหลงฉายอาชีหลงฉาย ลือได้ทำเต็มตีลือ ลืออย่าอยู่ประเทศกระจอกกระจอกเงาเงาแบบประเทศนี้ ประเทศนี้มันเหมาะสมกับความยิ่งใหญ่ของลือลือจงปิกบ้านลือเหีย ไปอยู่ที่ประเทศของลือคุณ ผมบอกว่าบ่ได้ นั่นมันประเทศเตียหา ไม่ใช่ประเทศหา ประเทศหาคือประเทศไทยดังนั้นหาอยู่กับคนเหงาเนี่ย หาจะสอนคนเหงามันถึงลวก หาหาเนี่ยลวกแล้วหาไปเหียแล้วหาทิ้งคนเหงาในประเทศหาคือมันเหงาได้ไง อ่าเนี่ย ดังนั้นเนี่ย บอกว่ามันจะเป็นสสนักการเมืองรัฐมนตรีหาตั้งที่ไหนมาขอตัวผมไปผมเคยไปเลย ผมไม่เคยหนีทิ้งจังหวัดเชียงรายของผมไปสู่จังหวัดอื่นทั้งนี้มันมีเงินมหาศาลที่ให้ผมแย่อย่างก็ได้ ตู้เจ้าก็เหมือนกัน ตู้เจ้าใหญ่ๆดังๆในประเทศไทยปะเลิกกี่เตอที่มันมีเงินกันเป็นเป็นหมื่นหมื่นล้านอยากยืมผมไปแปลงที่ท่านแปลงที่นี่มันมีตียิ่งใหญ่อลังการมันบอกอาจารย์มันต้องมาซุกอยู่ต่ำมู แถวจังหายนี่หรอกมันแบบมีประโยชน์อย่างอาจารย์ติดปะได้ อาจารย์มันต้องหาตังค์ด้วยอาจารย์ไปเลย แล้วเดี๋ยวทุกอย่างอาจารย์เนรมิตได้เอาตามใจอาจารย์ว่าเงินน้องมีประเลอะมหาศาลเพื่อประเทศชาติของเขาผมบอกผมไป ผมขอตายที่บ้านผมกับคนเงาๆของผมมึงเนี่ย ผมพอใจมึงอีละจ้างแม่มตั้งบ่า ดังนั้นก็จะเอาเยอะดังนั้นก็เลยบอกว่าจังหวัดเชียงรายเขามันน่าเสียดาย สิ่งที่ผมคิดนั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วเดี๋ยวนี้ผมคิดเรื่องสายน้ำนะท่านยังบางท่านอาจจะพูด ผมคิดเรื่องสายน้ำเนี่ยจะทำให้ไม่เดียวนี้เขาอาเซียนจะมา จีนก็เข้ามานัก เขากินหากินแค่จีน กับหมู่อาเซียนเขาเนี่ย เหลือเบอร์แล้วจังหายจังหายเขาแบบน้อยมันจะแออัดไปด้วยคนนัก แล้วสุดท้ายจะจะเป็นขยะ จังหายเขาจะเละตุ้มเป๊ะไปเลยสักอย่างแล้วจังหายเขาก็จะกลายเป็นแหล่งบาเบียเป็นแหล่งหาตั้งเป็นแหล่งโลกีมั่วไปหมดเลยเพราะมันมันมีตีที่ให้มันหายใจได้ตีเปิ้นได้ไปชื่นชมได้ผมจึงทำโครงการแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ของ จังหวัดเชียงรายมันเดียวประชุมเข้าขั้นกำลังจะทำโมเดล นำเสนอแก่รัฐบาลเพื่อของงบประมาณรัฐบาลไปผ่านจังหวัดขอรัฐบาลผ่านสสเชียงรายขอเงินมันมาเพื่อจะไป presentation ให้มันฟังตีรัฐสภาเลยว่าเนี่ยโครงการของเชียงรายมันก็จี ออกมามีหนังให้มันพอเรียบร้อยว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดอย่างขึ้นกับการหาเงินให้แก่จังหวัดเชียงรายเงินก็จะเข้ามามหาศาลคนจะมีตีแอลเมื่อคืนฟังหอนาฬิกาตีละครั้งเสร็จมันก็ไปพอน้ำพุพอน้ำพุเสร็จเรียบร้อยมันก็ไปขึ้นเรือล่องเรือสามรอบแม่วันก็มีเรือล่องสามรอบสร้างเรือที่ยิ่งใหญ่งดงามเป็นสามเฟสด้วยกันข้ามขัวสามเฟสเรืออลังการแค่แม่วันมันไปยืนถ่ายรูปเรือมันก็คุ้มโคตรคุ้มแล้วมันต้องยะหาตังค์อย่างสักอย่างยืนถ่ายรูปเรือ ลุ่มลุ่มเนี่ยเงินก็เข้ามาจังหวัด มันมีตีที่มันจะต้องไปอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากบอกพี่น้องเพราะว่า เขาเป็นส่วนราชการเขาเป็นคนที่มี มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้จังหวัดเปลี่ยนแปลงได้ ไปในทิศทางที่ดี ดังนั้นท่านต้องคิดอย่างฟังผมก็พอแล้วเพราะว่าสมองของท่านคิดอย่างจะได้ ดังนั้นจำไว้เลยว่าผมคิดแล้วท่านก็ไปซ้อสตังมาแปลงผมร่วมมือทุกอย่างฟรีผมแปลงเพื่อจะหายดังนั้นท่านอย่าเสือกคิดถ้าท่านคิดแล้วเละเทะ มันห้องว่ายังยังไอ้ไอ้กำแพงเมืองเงาเงานั่นเนาะเพราะมันคิดเงามันจึงได้ตอนเหมือนสะดือเมืองมันคิดเงามึงจะได้จาน ท่านลองคิดดูสะดือเมืองนี่นะผมบอกมึงเตะขว้างเนี่ยจากหมาไปเจียบอกฝรั่งยอก แล้วไอ้คนไทยมันเงาอย่างมันก็จะเจี้ยฝรั่ง ดังนั้นมันเจียฝรั่ง แต่มันก็มาคิดอย่างจ้างอย่างสักอย่างมันจิ๋วจักสุนทรียภาพจิ๋วจักความงามจิ๋วจักอย่างมันเป็นขยะมีหมาที่ไหนขึ้นไปสะดือเมืองบอกว่าไปดูสะดือเมืองฝรั่ง พอแค่หูไทยกูไม่ไป no no แค่หูไทยมันยังไปเลยทททใครอยู่ทททไปลากปะหาฝรั่งมาโอ้โหสะดือเมืองก็มันพอมันไป คือเขาไปจุคนลวกของเขาได้ไง ฝรั่งมันลวกของเขามีสุนทรียภาพมันเข้าใจนักกว่าทอทออิดแต่ห่าที่จะไปลากมันไปเด้มันมาไปของกระจอก แต่เงี้ยววัดของคุณมันต้องอยู่ในโพสต์ปั๊บมาเลยมันได้หันอย่างเสียหันแกหูมันก็มาแล้วแตกต่างดังนั้นสะดือเมืองเนี่ยผมคิดจะได้ว่าท่านฟังนะวิธีคิด ผมคิดสะดือเมืองเนี่ยนะท่านหัวจ้างของ เอ่อ ที่เป็นตัวจ้างมาเนาะ เขาแปลงจ้างเนี่ยตัวเดียวท่าน แปลงจ้างตัวเดียวนะแต่ตัวจ้างนี่ต้องแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการเหมือนแฟนตาซี เป็นจ้างที่ยิ่งใหญ่งดงามเหลือเกิน อ่าแล้วก็ท่าน พ่อขุนแมงลาย ตะงาน อยู่บนหลังจ้าง โอ้โหแล้วภูมิทัศน์หลายรอบเป็นยอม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  จ้างอยู่ที่กลาง เดี๋ยวสะดือเมืองหาตั้งเนี่ยเนี่ย มันมาจำเป็นต้องสะดือเมืองมาต้องมาทำอย่างที่มันเป็นสะดือเมืองมาจำเป็นแต่ว่าเป็นจ้างตัวใหญ่ อลังการจ้างที่งดงามที่สุดเลย ในจ้างมีดีเทลนัก เขาไปพอจ้างแค่ว่าจ้างเอราวัณเสียเล็กแปง ที่สมุทรปราการเปิ้นหาเงินกาเข้าสามร้อยห้าสิบห้าร้อยคนแหงตึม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 อ่ะเนาะขนาดจ้างเปิ้นแค่นั้น ลองจ้างเขาดิ แล้วมี มันมีเรื่องนะ เรื่องของจ้างอ่ะ แล้วเป็นอนุสาวรีย์ความยิ่งใหญ่ของเปิ้นตัวปัจจัยอนุสาวรีย์ ข้าราชการเนี่ย ยังตีเขาแปลง นั่นเป็นห้องว่าอนุสาวรีย์ข้าราชการ อนุสาวรีย์จากหัวคิดของข้าราชการ มันจึงได้ยันเนี่ย ท่านหันว่าอนุสาวรีย์ทั่วไป เหมือนอนุสาวรีย์ที่เขาจะแปลงที่เออเดี๋ยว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 ผออยู่เนี่ยผมบอกอนุสาวรีย์โอ้ยจะไปไม่ยะ อนุสาวรีย์แบบก๊อปปี้จากกันจากนี้ข้าราชการไม่ใช่อาจารย์เนี่ยเวลามันแปลงสารกลางมันก๊อปปี้ก็มันเงา แล้วเมื่อมันเงามันก็ได้อาจารย์ทีนี้ผมบอกว่าถ้ายิ่งแปลงอนุสาวรีย์ยิ่งจะแปลงแบบนั้นไปยกของเปิ้นมาเงามาที่ไหนมันจะไปพอจริง อนุสาวรีย์มันก็เลิกเหมือนกันห้าหันทุกจังหวัดมันเป็นจัน นั้นนั่นแปลงใหม่อนุสาวรีย์เปิ้นจะต้องยิ่งใหญ่ มาเงาภูมิทัศน์ landscape ดูปั๊บช็อก cinema มันต้องจีมันถึงแตกต่างดังนั้นอันนี้คือวิธีคิดแตกต่างแตกต่างจึงนำเงินมาสู่จังหวัดเรานำความชื่อเสียงให้จังหวัดเราดังนั้นจังหวัดเราเนี่ยทิศทางที่ถูกต้องหนึ่ง สร้างสรรค์ใหม่แบบผม จินตนาการใหม่เพราะการของใหม่นี่นำไปสู่ยังคนรุ่นใหม่เข้ามาหากิน เข้ามาคือเขาได้ ได้เอาเงินมา มันมาแอลเขาก็ได้เงินมา คนรุ่นใหม่ต้องมีเป็นห้องว่า contemporary หมายความว่า ร่วมสมัยศิลปะที่เป็นร่วมสมัยดึงหัวใจของคนรุ่นใหม่ทั้งโลกเดินทางเข้ามา คนมีกระมูกกำลกเปิ่นชอบ contemporary อ่ะแอมอันหนึ่งเปิ่นห้องว่า โบราณอนุรักษ์ อนุรักษ์ต้องมี แปลงในเชิงอนุรักษ์ที่ถูกต้อง อย่างเช่นกำแพงเมืองต้องแปลงในเชิงอนุรักษ์ ในขณะเดียวกันนั้นเมื่อแปลงเมื่อแปลงเมื่อแปลงไอ้ กำแพง อย่างอนุรักษ์ที่ถูกต้องถูกแบบ ในกำแพงเหล่านั้นสร้างศาลสร้างอย่างขึ้นมา สร้างภูมิทัศน์ที่เป็น รูปแบบที่ ย้อนยุคโบราณเข้าไป เอาไปประกอบเป็นองค์ประกอบทำให้ ประติมากรรมชิ้นนั้นห้องเป็นประติมากรรมนะไม่ใช่ห้องกำแพง ถ้ากำแพงนี่คนงาวห้อง มันก็แปลงแค่กำแพงไงเพราะคนงาวมันแปลงกำแพงไงแต่นี่อาร์ตเนี่ยอาร์ตเนี่ยเป็นห้องว่า แปลงกำแพงเป็นงานศิลปะ เมื่อแปลงกำแพงเป็นงานศิลปะแล้วต้องย้อนยุคปั๊บต้องมีส่วนประกอบองค์ประกอบเป็นห้องว่า composition ในการวาง แล้วทำให้กำแพงนั้นเป็นประติมากรรมก้อนใหญ่ที่สุดทำให้คนแห่มา ถ่ายรูปมาชื่นชม มาย้อนอดีต มาทำความรู้สึกดีๆปลูกต้นไม้ที่ย้อนอดีตทุกอย่าง เป็น หมู่ของประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นเชิงอนุรักษ์ ท่านนะเนาะท่านฟังผมและท่านลบขึ้น ผมถึงบอกว่า อันนี้คือสิ่งที่บ้านเมืองของเขาบ่มีไง นะดังนั้นผมถึงบอกว่า เชื่อเตอะครับว่า ถ้าเขาเนี่ยนะฮือจังหวัดเชียงรายนะ แบบสร้างสรรค์นะหนึ่งสร้างในสิ่งเป็นอนุรักษ์สองคือสร้างในสร้างสรรค์ จึงทำให้จังหวัดของเขานั้นยิ่งใหญ่ จังหวัดของเขานั้นยิ่งใหญ่ขนาด เพราะเขามีศิลปินนักขนาดที่เขาใจมา เขาดูเรื่องแม่น้ำนี่นะถ้าผมทำสำเร็จนะเกิดมันได้งบประมาณมาแปด พันล้านหรือหมื่นล้านขึ้นมานะท่านรู้ว่าจังหวัดเชียงรายเขายิ่งใหญ่โคตรโคตรเลย แต่ผมเชื่อว่า เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ มีแต่โมเดล และก็เป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่มีปัญหา ท่านดูเลยกี้อู้กับท่านผู้ว่า เปิ้นบอก มีไผ่กี้มาบอกผมคำนาคมมาบอกผมว่าแปลงซุ่มตีขัว แม่ตีข้ามไปแม่น้ำโขง ผมบอกกับผู้ว่าเฮ้ยพอไอ้ สาราเงาตี ศุลกากรตีแม่สายเหรอ งับโคตรงับเลย มันบ่เคยกึดหาอย่างจำแต่มันเอาไว้หมุนหลังคาเอาไว้เอาไว้กันฝนกันแดด มันไม่ใช่หูเรื่องอย่างเวลามันแปลงแล้วแปลงเงาเงา ทั้งที่นั่นคือหน้าตาของประเทศชาติ มันเป็นเหนือสุดของประเทศชาติ มันควรจะแปลงของที่มันยิ่งใหญ่อลังการคนบนไปยืนถ่ายรูปเพราะมันถ่ายรูปที่นั่นแล้วมันเอาไปต่างประเทศแล้วมันอายเปิ้น มันอายผมนี่ได้จะเอาหัวนี่ซุกแม่งตายห่าอย่างคือผมบอกมันหลายเตียแล้วครั้งหนึ่งตีบาอย่างงูเป็นนายกตีฮั่นมันก็มาขอผมผมก็แก้แบบให้มันบอกมันไปแปลง แก้โครงสร้างมาได้เอาหาแก้แบบคิงแก้หลังคาแก้หันแก้นี่มาแก้หาอย่างสักอย่าง ก็ขี้เลอยู่จ้าน่ะ เนี่ยท่านลองคิดดูดิผมก็ตื้อนะพี่น้องเหยผมนี่นะ เกิดมาเป็นผมนี่แม่งโคตรเครียดเลยผมน่าง่ายไปอยู่ประเทศจีนอย่างเดียวปิกบ้านเก่าเตียผมเหียน แม่นะ จังหวัดเชียงรายทั้งนั้นวันนี้ขอฝากท่านเตอะเนอะว่าถ้าจะได้ก็ขอเตอะเขามี เขากึดเรื่องเชียงรายตั้งแต่ เขากึดเรื่องเชียงรายตั้งแต่เนี่ยนะผมว่ายังได้หมดเนี่ยผู้ว่าเปิ้นเด็ดนะเปิ้นบอกผมเลยมา ก่อนที่ผมจะย้ายเนี่ยนะหยอกเลยนี่เอาเลยนะแม่งออกมาเลยอาจารย์ใส่เลยเนี่ยผมก็เลยดีใจครับวันนั้นท่านสุเมธก็เหมือนกันนะโอ้ฟิตขนาด สุดท้ายการเมืองเรียบร้อย ประเทศชาติของเราเนี่ย ถึงวันนี้ชิบหายก็เพราะการเมืองเลย ดังนั้นผมเลยก่ายการเมืองการเมืองเงาการเมืองหาตั้งการเมืองระยำ มันทำให้ประเทศชาติยุดทุกอย่างหมดเลยเพราะการเมืองนะครับ ยิดนะข้าราชการกับการเมืองเนี่ย จังมันแต่แบบหูจะอู้มันด่ามันจะได้ผมด่าแต่แล้วกัน มาจากมาการเมือง เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ